พะโล้ พะโล้ เผือก แบบฉ่ำๆ มื้อนั้นเฮ็ดบ่ได้กินซ้ำ ไฟไหม้ สวัสดีจ้า
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน มาพี่น้อง มื้อนี้มากินหมูตุ๋นพี่น้อง พะโล้หมูตุ๋น สามชั้น เปื่อยๆ พี่น้อง น้ำจิ้มชีฟู๊ด มาแตง ผักลวก มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง
มื้อนี้เจ้าเฮ็ดครั้งแรกเลยเนาะ
มากินนำกันพี่น้อง
แซ่บ
หมูเปื่อยหรือบ่พี่น้อง เปื่อยอยู่นะ มา เห็นไหม
โอ้โห เสียดายบ่มีข้าว ข้าวสวยเนาะ ผมบ่ใส่บ่วงหรอก บ่ใส่บ่เป็น
ใส่มือแล้ว
มา พะโล้ พะโล้
เปื่อยบ่
ปะ คือแซ่บแท้
เป็นไง เข้ากันเนาะ น้ำจิ้มเผ็ด
อันนี้มันเลี่ยน อันนี้ต้องเผ็ดเนาะ เผือก แบบฉ่ำๆ พ่อครัวอยากกิน มื้อนั้นเฮ็ดบ่ได้กินซ้ำ ไฟไหม้
เอาไหม
บอกแล้วผักเจ้า
บ่มีข้าวนะ
หมูหุง
จักผักหยังพี่น้องเนี่ย เป็นหัวเลย
เออ หมูเป็น
แซ่บได้ผักนี่
ขอจุ่มน้ำพะโล้อ่ะ
<laughs>
นี่บอก ชอบอ่ะ
ครับ
บ่มีผักคะน้าเพิ่นว่า บ่มีหรอกผัก อุ้ย เข้าตา เอากะ เอาตัวหน่อย แม่นผักที่เขาคั้นส้มผักนำบ่ บ่แม่นบ่
แม่น
แซ่บบ่ปะ เผ็ด มาเลยจ้ะ เนี่ย ปลาจะกัดถึงนี้นะ เนี่ย กิน แซ่บบ่ แซ่บบ่ ดอกกระตา นัวมากเลยอะ คนละตอนบ่
หืม
คนละตอนบ่
เอาตัวนี้จ้ะ เอาตัวนี้
แซ่บพี่น้อง
<laughs> เฮ็ดแบบออดยอดนะ บ่ได้หลายเนาะ
แล้วก็ได้กิน
ซื้อในตลาดได้น้อย อ้าว หมดแล้ว
แซ่บเนาะ
หมดแล้ว จะมาแล้ว ไม่จับ แซ่บ เก็บชิวหลายโอ้ย ดูพี่น้องแล้วแต่น้ำเองเล่ง <laughs> เสียบเนาะ โอ้ยลมวอยๆแต่เด้หนาวละ
พี่น้องถ้าคลิปนี้ก็ หมดทุกอย่างเลยผักทั้งหมดเลย
มันเหลือยังเหลือแต่น้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มพี่น้องก็ไปแซ่บหลายพี่น้องหิวข้าวพอดีนะพี่น้องเนาะเอาจันรักคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องไป
ดีจ้า
กราบสวัสดีสบายดี